สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุบูสุคนมาพ้อกับบ่าวเต้นจอมยุทธกินแซ่บอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้บ่าวเต้นได้ผักพี่น้อง ลวกผักกับ ทอดซิ้นแห้ง ทอดไข่นี่ที่เด็ดเฮาแจ่วบักเขือเลี่ยนพี่น้องตำใส่ปลาแดก มา ต้องเว้าอิหยังมากมายดอกพี่น้อง ข้าวเหนียวติบหน่อยพี่น้อง <laughs> อืมเอา ขออนุญาตอั่น ทาน้ำมันก่อน <laughs> เดี๋ยวข้าวเหนียวติดมือพี่น้อง มาบ่ต้องเว้าอิหยังมากมายดอกมาแซ่บๆนำบ่าวเต้นพี่น้อง แจ่วเขือเลี่ยน นี่ ปาด กับไอ้ ลวกผักไอ้ผักซอมดอกพี่น้อง ผักซอมดอกกับอั่น กวางตุ้ง กับบักเขือยาวพี่น้อง มาคำแรกแหกมาพี่น้อง ตุ้ยแจ่วคำใหญ่ๆ มันๆปังๆพี่น้อง อืม อืม อืม
สิกิน
ซิ้นแห้งพี่น้อง บายแท้กับข้าวเหนียว คุยแจ่ว อืม อืม กวางตุ้ง อืม <coughs> ทอดไข่เจียวพี่น้อง <laughs> อืม เนื้อคือหยาบครับ <laughs> หยาบครับพี่น้อง อืม อื้อหือ อื้อหือ จัง
เนื้อตอนเดียวเขาบ่ติด
อืม เนาะ
สิกินเอา
ฉีกนี่วะ อืม บักเขือยาวพี่น้องเขือม่วงเลย แต่ว่าเอาไปนึ่งมันคือเซาม่วงบุนี่ <laughs>
มันคืออิหยังนี่ล่ะ
เขือยาว คุยกับแจ่วพี่น้อง
แซ่บบ่
อื้อหือ อืม
คือเงียนบักเขือบ่
ครับ หวาน อือหือ อืม อืม มันออกคือจั่งแก่กินเงี้ยพี่น้อง <laughs>
มันคือบ่กรอบ
ลำพี่น้อง คุยกับแจ่ว อือหือ อืม อืม กวางตุ้งพี่น้อง อืม อืม ลวกผักคุยแจ่วแล้วพี่น้องสุดยอด อืม หิวข้าวแล้วบ่ <laughs> มาบ้านหิวข้าวแล้วพี่น้อง <laughs> เอาหาหม้องลงจักบาทก่อนพี่น้อง
ก็กินทอดไข่
ป้าข้าวเหนียวพี่น้อง คุยแจ่วกับซิ้นแห้งครับ อืม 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 ชอบมากพี่น้อง เอาละพี่น้อง คลิปนี้บ่าวเต้นขอตัวลาไปก่อน ไปกินต่อกับแม่บ้านกันเด้อพี่น้องนะ ยังไงก็ฝากติดตามรับชม เมนูต่อไปจะเป็นเมนูอิหยังฝากติดตามบ่าวเต้นไว้เด้อพี่น้องไปแล้วครับผม สามารถ